สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบของผมเครื่องชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงอัตโนมัตินะฮะควบคุมด้วย Arduino Uno นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับเราจะใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno ครับ ATmega สามสองแปด พี นะเป็นตัวประมวลผลหลักครับร่วมกับตัวโมดูล เอช เอส เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ครับที่จะทำหน้าที่ในการ interface กับตัวเซนเซอร์ในที่นี้ครับเราใช้เซนเซอร์ load cell ในการชั่งรับน้ำหนักครับซึ่งตัว load cell ตัวนี้นะครับก็จะถูกติดตั้งไว้ในแท่นชั่งนะครับที่อยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับทางผู้ใช้งานสามารถที่จะยืนเอาไว้สำหรับในการชั่งน้ำหนักได้เลยนะครับซึ่งตัวรับน้ำหนักเนี่ยก็จะเป็นโครงเหล็กนะครับทำให้มีความทนทานในการใช้งานนะครับ สามารถที่จะชั่งน้ำหนักคนได้นะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวฝาปิดนะครับ เพื่อนะครับให้เกิดความปลอดภัยในการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับ ตัวนะครับส่วนบนนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะถอดประกอบได้นะครับคานตรงนี้สามารถที่จะพับลงมาได้ทำให้ประหยัดพื้นที่ในการเก็บรักษานะรวมถึงนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างในการวัดส่วนสูงตรงนี้ก็จะเป็นโลหะอย่างดีครับ ส่วนบนตรงนี้นะครับเราก็จะทำการติดตั้ง นะครับในส่วนของตัว Ultrasonic Transducer ครับที่จะทำให้ที่การวัดส่วนสูงนะฮะซึ่งตรงส่วนนี้ก็สามารถที่จะทำการถอดประกอบได้เช่นกันครับนะทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสะดวกในการเคลื่อนย้ายนำไปติดตั้งณสถานที่ต่างๆครับสำหรับในส่วนของตัวนะครับระบบควบคุมของเราในที่นี้ครับเมื่อทางผู้ใช้งานเนี่ยทำการชั่งแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะทำการแสดงผลการทำงานผ่านหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับขนาด สิบหกคูณสองบรรทัดแบบ ไอ สแควร์ ซี ครับตรงส่วนนี้นะก็จะเป็นจอ แอล ซี ดี ที่นะครับเป็นสีเขียวทำให้มองแล้วนะฮะสามารถที่จะเพิ่มความสบายตานะครับในการใช้งานได้นะครับซึ่งในส่วนของตัวแท่นชั่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงอัตโนมัติควบคุมด้วย Arduino Uno นั่นเองนะครับสำหรับการใช้งานครับนะฮะก็ไม่มีอะไรยุ่งครับเพียงแค่เราใช้ในส่วนตัวอะแดปเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์ตัวนี้นะครับ นะครับเสียบเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์ที่อยู่ด้านข้างของตัวกล่องนะครับควบคุมของเราได้เลยตรงนี้นะครับโดยใช้ไฟ สิบสอง โวลต์กระแสไม่ต่ำกว่า ห้า แอมป์ครับใช้แจ็คอะแดปเตอร์ขนาด ห้า มิลนะครับโดยมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบนะครับห้ามสลับกันเด็ดขาดนะครับตรงส่วนนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยงวงจรนะครับนะครับเมื่อเราพร้อมแล้วนะครับเราจะทำการจ่ายไฟเข้าสู่ตัวนะฮะโปรเจกต์ของเราครับนี่ผมเสียบปลั๊กไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อจ่ายไฟเข้าไปเรียบร้อยครับรอให้เครื่องบูตระบบสักพักหนึ่งอ่าเมื่อเราบูตบูตระบบเข้ามาแล้วตรงนี้นะครับ บี เอ็ม พี ตรงนี้เราไม่ใช้นะครับ เราจะใช้ T ตรงนี้ก็คือทอน แต่เนื่องจากว่าหัวเนี่ยผมเข้าไปใกล้ในตัวเซนเซอร์นะครับ มันก็จะมันก็จะติดนิดนึงนะครับ ส่วน weight ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีการชั่งน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ สำหรับการใช้งานครับ เราต้องทำการปรับนะฮะในส่วนของตัวคานนะครับ วัดส่วนสูงเนี่ยให้ตรงเป็นแนวเดียวกับตัวนะครับกล่องควบคุมของเรานะครับ เพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยมาวัดส่วนสูงเนี่ยมันจะได้ตรงหัวพอดีนะครับ เพราะว่าตัวเซนเซอร์อัลตราโซนิกตรงนี้เนี่ยมันจะทำการส่งคลื่นเสียงอัลตราโซนิกออกมานะครับ แล้วสะท้อนกับศีรษะของเราสะท้อนกลับไปยังตัวรับทำให้เราสามารถเนี่ยที่จะนะครับวัดส่วนสูงของผู้ใช้งานที่ยืนอยู่บนแท่นชั่งได้นะครับอ่าตรงส่วนนี้ครับ เมื่อเราพร้อมแล้วครับ เราจะลองยืนดูครับอ่า เมื่อยืนดูแล้วนะครับอ่าตอนนี้อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบห้าสิบอ่ะเจ็ดสิบโลนะครับ แล้วก็ลองนะครับเอาหัวตรงๆนะครับ หัวอาจจะต้องให้ตรงกับตัวเซ็นเซอร์นิดนึงนะครับอ่าโอเค เมื่อเครื่องเสถียรแล้วนะครับ เราเสถียรแล้วก็จะได้ออกมาเป็นค่าส่วนสูงนะก็ประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับตรงส่วนนี้ อ่าลองลองลงดูครับ เมื่อลงมาปุ๊บน้ำหนักก็ต้องหายไปนะครับอ่าอันนี้ถ้าเกิดหัวผมไม่อยู่ในตัวเซ็นเซอร์แล้วเนี่ยค่าส่วนสูงก็จะกลายเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ อ่าลองใหม่ครับ นะครับ หัวต้องตรงกับตัวเซ็นเซอร์ถ้าอ่านี้ผมยืนขึ้นไปชั่งเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ความสูง อันนี้อาจจะต้องยืนนิ่งๆนิดนึงนะแต่ว่ามือนึงผมจับกล้องไปด้วย แล้วก็มือนึงผมชั่งอ่ะอีกมือนึงนะครับ ผมชั่งไปด้วยนะก็อาจจะนะครับ ค่าอาจจะเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรายืนนิ่งๆ แล้วไม่มีการก้มเนี่ยค่ามันก็จะนิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ อ่าครับผมนี่คือการทดสอบในส่วนของตัวเครื่องชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงอัตโนมัตินะครับควบคุมด้วย Arduino Uno ครับนะครับพร้อมในส่วนของตัวแท่นนะครับชั่งนะครับเครื่องชั่งของเรานะครับก็จะเป็นโลหะพร้อมตัวเซ็นเซอร์ load cell ที่ติดอยู่ด้านล่างพร้อมโครงเหล็กนะครับเพื่อเพิ่มความทนทานในการใช้งานสามารถพับเก็บได้ และสามารถถอดในส่วนของตัวนะฮะวัดส่วนสูงได้นั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ครับประมาณนี้ ครับ ผมขอจบการนำเสนอนะครับเครื่องชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงอัตโนมัติควบคุมด้วย Arduino Uno แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ